แมวของผมเป็นแมวน้อยที่น่ารัก และเป็นแมวที่ขี้ซุ่มซ่ามมากๆ ดูนี่นะ
ว้าวว้าวกูตกบันไดเอ้ยไอหมานี่หยุดนะหยุดเขี่ยกูได้แล้ว หยุดเขี่ยกู ปล่อยกูไปดีๆเถอะกูจะได้ลงน้ำแล้วหนีบแม่ง
อันนี้ค่อยๆเอากระจกลงนะคะฮึบค่อยๆค่อยๆ
ดี
อุ้ยว่าไงเลยน้องสาว มีแฟนยังตัว มีแฟนยังมีแฟนยังพี่เป็นแฟนได้ก็ได้นะโอ้
ยุ่งอะไรกับเมียกูถ้ามึงออกมาข้างนอกนะกูจะแดกมึงไอ้นกเวนมึงออกมาดิมันมีกระจกหรือว่าอะไรทำไมกูจับมันไม่ได้กูสัญญาว่ากูจะไล่งับดากมึงไอ้นก
ฮ่าไปเดินช้อปปิ้งเก็บหมาให้เข้าที่ และหลังจากนั้นก็ล็อกหมาไว้
ไอ้มนุษย์มันมาวางไก่แถวนี้เสร็จกูละเอาไปตะขาเลยกูไปละเอาได้แต่ถาดเฮ้ยเจ้านายครับมาเล่นกันครับเจ้านายอะไรเนี่ยมึงเป็นใครเฮ้ยมึงเป็นใคร เฮ้ยมึงเป็นใคร มึงเป็นใคร ทำไมมึงต้องเล่นกับกูฮะมึงเป็นใครออกไปปล่อยกูลงแล้วนี่กูจะไม่เล่นกับเจ้านายกู
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเอา กันได้ปะ
เมื่อผมจับแมวมันร้อง แต่แฟนผมจับไม่ร้อง อ่ะเดี๋ยวลองจับอีกทีร้องจะกัดกูไหมเนี่ยผู้หญิงจับไม่ร้องถูหมากับผ้าห่มแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาไฟฟ้าสถิตไหมล่ะมึง <laughs> โอ้ทรงผมแบบใหม่เพื่อนเฮ้ยเบื่อแล้วไม่อยากเดินน่ะอุ้ยอะไรเฮ้ยไม่พาไปเดินก่อนจะไปดูสาวบ้านนั้นสาวบ้านนั้นสวยมากเลยจับก่อนจับก่อนพาไปหน่อย
А?
กูจะนอน
Ну что?
นี่ อะไรเนี่ย
Ты почему себя так ведешь?
อย่ายุ่งกับกูกูจะนอน กวนกูจะได้เว้ย
เฮ้ยเพื่อนมานี่เลยน่ารักจังเลยมาตีมือตีมือไฮไฟจะเอ้าตีไม่โดน
วันนี้ฉันพาหมามาช้อปปิ้งโอ้โหนี่มันกรงนกให้หมาดูนกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะเห็นไหมเห็นนกไหมนกสวยไหม
เขาบอกว่าหมาที่นี่แปลกๆนะ
ไปกันที่รักที่นี่คนพลุกพล่านเราไปหาที่ลับตาสนุกกันดีกว่านะ